อย่ากระดกนะ มันเป็นหนองแต่เดี๋ยวก็หาย พอเอาออกอะเอาออกแล้วมันจะเบาปวดเยอะเลยค่ะ อย่าเก่งไม่ต้องเก่งเก่ง <laughs> คืออย่างนี้ค่ะ หนูจะกดก่อนนะ
แปะยายัง
เมื่อเมื่อกี้แปะแล้ว ไอ้น้ำแดงๆอะที่แปะอะ ตรงนี้เจ็บไหม ตรงนี้เจ็บไหมคะ ตรงนี้ก็เจ็บเหรอคะ ตรงนี้เจ็บไหมคะ เจ็บ เจ็บบอกเจ็บเลยนะ เดี๋ยวหนูหนูจะได้ดูแผล หนูจะฟังเสียงที่คุณป้าพูดนะ ตรงนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เจ็บมาก
ตรงนี้ไม่ค่อยเจ็บนะ ตรงนี้เจ็บไหม
ยัง
ตรงนี้เจ็บไหม
ยัง
ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ไหม ตรงนี้ปะ ตรงนี้ไหมที่เจ็บ โอ้ เป็นข้างนอก ไม่ไม่เยอะหรอก เป็นข้างนอก มันบวมไปเฉยๆ ตรงนี้ไม่เจ็บใช่ไหมคะ ตรงนี้เจ็บไหมคะ เจ็บตรงนี้ อ่า เป็นข้างนอกค่ะ อย่าเกร็งนะ นิดเดียว อึดใจเดียวค่ะ
โอ้
อืม อืม มันเป็นนิดเดียว <laughs> เห็นไหมอย่างที่หนูบอกเลย เหมือนจะเป็นเยอะ แต่เป็นนิดเดียว อ่ะหนูกดใหม่ คราวนี้มันจะมันจะปวดคนละแบบ เป็นไง ปวดมันไม่มันไม่เจ็บจี๊ดแบบเมื่อกี้นี้ละใช่ไหม มันจะเจ็บแผล
มีหน่อยเดียวเองแม่
ใช่ไหมคะคือหนูหนูกดนะอะเป็นไงบ้าง
โล่งไหม อืม
โล่งใช่ไหมอ่าเห็นไหม เนี่ยอย่างที่หนูบอกเลยบางคนเป็นเหมือนเหมือนไม่ เหมือนเหมือนเยอะ
อืม
แต่เอาออกมาเหลือแค่นี้แต่บางคนนะบวมนิดเดียวเองเอาออกมานี่เป็นดุ้นเลย
อืม อืมมันเลือกเลือกเขากระแทกด้วย
อ๋อไปไปเตะอะไรมาด้วยอ๋อ
กระแทกใช่
อันนี้ก็เดี๋ยวก็ทำแผลไปให้ นิดเดียวเป็นไม่เยอะหรอกค่ะนิดเดียวแต่เพียงแค่ว่าเราไปเตะด้วยละมั้ง
อืมเดินชนเดินเตะ
ไปเตะโดนอะไรด้วยเห็นไหมพี่เห็นไหมเนี่ยมันมันเป็นแค่ตรงเนี้ยนิดเดียวเอง
หาย
ไม่เยอะ เห็นไหม อย่างที่หนูพูดไม่มีผิดเลยบางคนนะมาเหมือนน่ากลัว
ที่ตรงปลายปลายมันนะ
ตัดค่ะเดี๋ยวหนูตัดให้ค่ะ
มันอยู่ในเนื้อไหม
ไม่อยู่ในเนื้อแล้วค่ะ นี่อยู่ข้างนอกแล้วค่ะ อืม เนี่ยกดมันแล้วมันไม่ไม่ไม่เจ็บเหมือนเดิมแล้วเนาะใช่ไหมเบาโล่งเลยนะแต่จะเจ็บแผลแต่เมื่อกี้เนี้ยจะเจ็บจี๊ดคือคือกระ
ทิ่มมันทิ่มอืม
ทิ่มอ่าใช่อันเนี้ยเบาละอ่าโอเคหายเดี๋ยวหนูทำแผลให้